สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกัน ในครั้งที่ 5 นะครับสำหรับเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของสัญญากรวิทยาศาสตร์เราเห็นชื่ออยู่แล้วว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์แน่นอน เราจะได้เจอเลขพวกนี้ในวิทยาศาสตร์ และ ในม.ปลายต่อไปในเรื่องของเคมีหรือฟิสิกส์ก็จะได้ใช้ในสัญญากรวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เรามารู้จักสัญญากรวิทยาศาสตร์กันเลย ก็สัญญากรวิทยาศาสตร์จะใช้สำหรับเขียนในรูปแบบของจำนวนที่มากๆ อย่างเช่นตัวนี้ครับ 350 ล้าน แต่เราจะเอาแค่เลขข้างหน้ามาเขียน คือมันเป็นเลข 35 เนาะ แต่สัญญากรวิทยาศาสตร์โดนกำหนดไว้ว่า เขียน 1 ถึงแค่ 10 พอ เพราะฉะนั้นเราใส่จุดให้เขา ก็ได้เป็น 3.5 ต่อมา เรา ให้เราเขียนจุดไว้ในเลขปกติ คือหลังสุด นี่สีแดงนะ สีแดงนะ กระโดดมา 1 2 3 4 5 6 7 8มันกระโดดมา 8 ครั้งถึงจะกลายเป็นตรง 3.5 เพราะฉะนั้นเราก็เลยคูณด้วย 10 กำลัง 8ถ้าเลื่อนมาข้างหน้าจะเป็นบวกเนาะ ต่อมาจุด ของข้างล่างจุดอยู่ตรงนี้ ถอยหลังมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะกลายเป็น 7.4 เนาะ7.4 แล้วถอยหลังมา 9 ก็คือเป็น 10 กำลังลบ 9 นั่นเอง จดตัวอย่างไปหน้านี้หมดเลย เรามาดูกันบ้างของเรา ตัวอย่างข้อแรกเลย จุดเขาให้จุดมาอยู่แล้วคือจุดอยู่ตรงนี้ เราห้ามเขียนเกิน 10 เราต้องเลื่อนหน้าไปอีก 2 ที 1 2จุดก็อยู่ตรงนี้ ก็เป็น 3.154 แล้วเมื่อกี้นี้เราเดินหน้าไป 2 จุดก็ต้องเป็น 10 กำลัง 2 เนาะ และตัวเก่าของเขา อันนี้คือตัวเก่าของเขาก็คือคูณ 10 กำลัง 3 2 ตัวหลังนี่คูณกัน เราต้องเอามาบวกกันก็ได้เป็น 10 กำลัง 5 ข้างหน้าก็เขียนไว้เหมือนเดิม 3.154 คูณ 10 กำลัง 5 นะครับ มาดูข้อ 2 บ้าง ข้อ 2 มันน้อยกว่า 1 เราห้ามเขียนให้น้อยกว่า 1 เราถอยหลังจุดไป 1 2 3ตัวเลขข้างหลังไม่มีนะ เราก็เขียน 2 เฉยๆ 2 เราถอยหลังไป 3 ก็คือ 10 กำลังลบ 3 ถอยหลังเนาะ ถอยหลังเป็นลบนะครับ ตัวเดิมของเขาก็คือ 10 กำลังลบ 4 เราก็เขียนไว้ 10 กำลังลบ 4 ต่อมา เอามาบวกกัน 10กำลังลบ3บวกกับลบ4เป็นลบทั้งคู่มาบวกกันรวมกันนะครับ ก็ได้เป็น 10กำลังลบ7ต่อมา อันนี้เขาเขียนว่าพันล้านพันล้านให้เรานึกเขียนเลขก่อนเฮ้ยพันล้านเป็นเลขยังไงวะ เรานับศูนย์มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวแปลว่า ครูเขียนนี้ก่อน16คูณพันล้านก็คือ10กำลัง9มีศูนย์อยู่9ตัวเนาะ ต่อมาเราเติมจุดให้เขาหน่อย16เนี่ยมีจุดอยู่ข้างหลัง ถ้าเราเป็นเลขปกติเนาะให้เขียนจุดอยู่ข้างหลังเลื่อนมาข้างหน้า1ครั้งก็จะเป็น 1.6 คูณ10กำลัง1แล้วก็ตัวเก่าของเขาคือ10กำลัง9ก็เขียนลงมาคูณ10กำลัง9ตัวหลังเอามาบวกกันก็เป็น10กำลัง10คูณ 1.6 นั่นเอง จดตัวอย่างลงไปนะครับ แล้วก็ทำตัวอย่างคล้ายๆกันเนาะ ต่อเลยพออันนี้มันเริ่มมาเป็นบวกลบแล้วเริ่มมาเป็นบวกลบคูณหารบ้างแล้วเรามาดูข้อแรกเลย ข้อแรกเลยนะครับ ครูเขียนข้อ1ไว้ก่อน ข้อแรก เราดูก่อนเลขข้างหลังต้องทำให้เท่ากันก่อนอันนี้มัน10กำลัง3 10กำลัง2ไม่เท่ากันเราทำให้เป็น10ให้ทำเป็นตัวน้อยเท่ากันก็คือ10กำลัง2เพราะฉะนั้นเราอยากทำเป็นตัวน้อยทำเป็นตัวมากเท่ากันดีกว่า เราก็เลยต้องเดินหน้าจุดตัวเนี้ยไป1จุดข้างหน้า เดินตัวหน้าจุดนะไป1จุดข้างหน้า มันจะได้ 0.067 คูณ10กำลัง3ถ้าเราเดินหน้าจุดไปข้างหน้ามันจะเท่ากับ มันเราต้องบวกกำลังเพิ่มอีก1เนาะ เราก็เลยได้เป็น10กำลัง3เนาะตอนแรกมันเป็น10กำลัง2อยู่ ก็ได้เป็น10กำลัง3ต่อมา สิ่งที่เราได้ออกมาจะเป็น 8.53 คูณ10กำลัง3แล้วก็บวกกับ 0.67 คูณ10กำลัง3ตัวข้างหลังเหมือนกันและ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วตัวข้างหลังเหมือนกันให้เรามองเหมือนเป็นตัว x ตัว x ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้ว เอาตัวข้างหน้า มันมาบวกกันเพราะเครื่องหมายเขาเป็นบวกเนาะ บวกกันก็จะได้เป็น 9 จุดเท่าไหร่ 9.2 เราได้ 9.2 ออกมา ข้างหลังอ่ะมันเป็น 10กำลัง3ทั้งคู่แล้วก็ใส่ไปเลยคูณ 10กำลัง3ก็ประเด็นของข้อนี้ก็คือต้องทำตัว ข้างหลังอะให้เท่ากันก่อนเนาะ เรามาดูข้อ2กัน ข้อ2 ข้อ2เรามาดูก่อนเฮ้ยอันเนี้ย10กำลังลบ6อันนี้10กำลังลบ8เราคิดก่อนว่าอันไหนมากกว่ากัน ตัวนี้มากกว่านะลบ6มากกว่านะครับเราต้องทำ10กำลังลบ8ให้เป็นลบ6เนาะ 8.9 เนี่ย เราต้องให้ มันเพิ่มขึ้นอีก2เราก็ต้องเดินหน้าจุดไป1 2จุดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ช่องว่างให้ใส่0นะข้างหน้าจุดไม่มีเลขให้ใส่0เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาก็คือ 1.44 คูณ10กำลังลบ6ลบกับ 0.089 คูณ10กำลังลบ6ถามว่าอยู่ดีทำไมลบ8เป็นลบ6เพราะเราเดินหน้าจุดไป2จุดมันก็บวกเพิ่มอีก2จากลบ8ก็เลยกลายเป็นลบ6นั่นเอง แล้วก็เอาข้างหน้ามาลบกันเอาข้างหน้ามาลบกันข้างหลังเท่ากันแล้วเอาข้างหน้ามาลบกันได้เลย ก็ได้ออกมาเป็น1ยืม3ยืม3ทด2เหลือ5 5เหลือ3แล้วก็จุด1คูณ10กำลังลบ6ก็เหมือนกับข้อข้างบนก็คือทำ ข้างหลังให้เท่ากันก่อนเนาะ ต่อมามาดูข้อ3มั่ง ข้อ3ไม่ต้องทำอะไรเลยมันเป็น 9.5 คูณ10กำลัง6กับ 1.2 คูณ10กำลังลบ9ลบ9สิ่งสำคัญนะครับก็คือ เอาเลขคูณกันเลย 9.5 คูณ 1.2 คูณเลขกันได้เลย2คูณ5ได้10ทด1 18ทด1 19 5กับ9ได้0กับ4ทด1ได้11ทศนิยม1ตำแหน่ง2ตำแหน่งก็ใส่ไป2ตำแหน่ง เลขข้างหน้าเราจะได้ออกมาเป็น 1 11.40 นะครับ เลขข้างหลังเรามาดูอันนี้เป็นบวก6อันนี้เป็นลบ9 6บวกด้วย ลบ9เนาะ คูณเป็นบวกนะ6บวกด้วยลบ9ก็ได้ลบ3ก็เขียนคูณด้วย10กำลังลบ3แต่ข้อนี้ยังตอบไม่ได้มันยังไม่เป็นสัญญากรเพราะข้อนี้มันเกิน10เนี่ยมันเป็น11อยู่ จุดเนี่ยเราต้องเลื่อนไปข้างหน้าอีก1จุด ถ้าเราเลื่อนปุ๊บข้างหลังต้องเพิ่มอีก1บวกเพิ่มอีก1ก็ได้เป็น10กำลังลบ2คูณกับ 1.14 นั่นเอง ข้อนี้ ต่อมา ข้อ4ข้อ4นะครับ 3.2 คูณ10กำลังลบ4หารนะครับเนาะหาร ทำวงเล็บไปนะ4คูณ10กำลังลบ2เหมือนเดิมเราเอาเลขมาคิดกันก่อน 3.2 หาร4 0ใส่0เนาะ ได้32ก็คือจุด8นะครับ เนาะก็เหลือเศษ0เนาะ เราได้มาแล้ว 0.8 ตัวข้างหน้าคิดเลขกันได้ 0.8 แล้ว ต่อมาเรามาดูตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังนี่ มันเป็นลบ4เครื่องหมายหารคือลบนะครับลบ ตัวหลังคือลบ2เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็นลบ4บวกกับ2ห้ามตอบลบ6นะ นี่มันเป็นลบ4นี่มันเป็นบวก2คนละเลขคนละเครื่องหมายกันเอามาลบกันได้เป็นลบ2นะครับ ก็ได้เป็นคูณ10กำลังลบ2แต่ข้อนี้ยังตอบไม่ได้เช่นกันเพราะอันเนี้ยมันน้อยกว่า1ต้องเลื่อนจุดถอยหลังมา1จุด ถ้าเลื่อนจุดถอยหลังมันจะส่งผลให้ ลบเพิ่มอีก1เพราะเราถอยหลังจุดนะจะลบเพิ่ม8คูณ10กำลังลบ3นั่นเอง ก็จดตัวอย่างลงไปนะครับ ต่อมาครับก็เปรียบเทียบกันเลยแล้วลองทำดู อันนี้แนวคิดนะครับก็คือ บอกแนวคิดพอนะ แล้วเดี๋ยวเราลองทำเองเนาะเลื่อนจุดให้เสร็จก่อน เราจะเลื่อนจุดถึงแค่ตรงนี้เพราะให้เขียนสัญญากรได้เนาะอันนี้ก็เลื่อนจุดถึงตรงนี้เพราะให้เขียนสัญญากรได้แล้วค่อยคิดเลขกัน พอคิดเลขกันเสร็จ แล้วค่อยจัดรูปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เนาะ จดไปเลยครับ จดเหมือนกัน ก็อันนี้นะ ให้นักเรียนเอาไปแทนในนี้ได้เลยนะครับก็คือแทนเป็น3คูณกับ x x เราก็คือตัวนี้ก็คือ2คูณ10กำลังลบ5แล้วมันเครื่องหมายบวกเนาะเราก็เขียนเครื่องหมายบวกไป ข้างหลังเป็น4เราก็แทนเป็น4ในวงเล็บ อันนี้เป็น7คูณ10กำลังลบ7แล้วเราค่อยคิดเลขให้เสร็จแล้วค่อยจัดสัญญากรนะครับเนาะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครู ขอแค่หยุดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนี้เริ่มในบทต่อไปแล้วกัน นะครับก็ลองทำดูเนาะ อดทนหน่อยนะครับก็เดี๋ยวพอได้เจอกันอาจจะได้ทบทวนให้ได้เยอะกว่านี้ก็จะได้ให้ทำให้ได้แล้วกันครับเนาะ ใครที่ยังไม่ทำการบ้าน มีอยู่อีกแค่ไม่กี่คนเองนะ ส่งมาหลายคนแล้วเหมือนกัน คนอื่นพยายามนะครับ สวัสดีครับ